สวัสดีนะคะทุกทุกท่าน มาพบเจอกันแล้วนะคะ ในช่องเหรียญของรักของหวงนะคะ วันนี้ก็นำเหรียญที่สำคัญ อาจจะเคยนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันมามั่งแล้วนะคะ ที่บอกว่าเป็นเหรียญสำคัญก็คือ เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบห้าพรรษาห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เหรียญนี้เรามาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้า พ่อหลวงรอเก้าตรงจะล่องพระองค์ครุยนะคะ ตรงนี้ ริมกอบเหรียญโดยรอบประดับด้วย กลีบดอกไม้ประดิษฐ์ นะคะเจ็ดสิบห้ากลีบที่นับได้ก็คือเจ็ดสิบห้ากลีบนะคะ รอบข้างนอก สำหรับด้านหลัง กลางเหรียญมีรูปพระราชสัญจกรในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ มีรัศมีเปล่งออกมาโดยรอบตรงนี้นะคะรัศมีเปล่งมาโดยรอบ ริมกอบเหรียญประดับด้วย กลีบดอกไม้เจ็ดสิบห้ากลีบเช่นกันนะคะ ซึ่งอยู่รอบนอก เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดสิบห้าพรรษา ในวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะคะ เขียนไว้ตรงนี้ว่าประเทศไทย แล้วก็ข้างล่างก็จะมีคำว่าสิบบาทอยู่ด้วยนะคะ ซึ่งเหรียญนี้ก็สวยงามมากๆใครเก็บถือว่าเป็นบารมีเป็น ความโชคดีนะคะ เพราะเป็นเหรียญที่ห้าอยากเหรียญหนึ่ง ที่ได้ผลิต ขึ้น เนื่องในโอกาสพิเศษเช่นนี้นะคะ เหรียญนี้ใครมีแล้วก็ คอมเมนต์มามั่งนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันในช่องเหรียญของรักของหวงมั่งนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่คอยติดตาม กล้องคลิป ในช่องนี้ หลายๆท่านนะคะ แม้ว่าการรับชมจะชมน้อยและเวลาการรับชมได้นิดเดียวเลยนะคะก็ไปดูใน หลังบ้านของ YouTube นะคะได้นิดเดียวเลย ไม่มีทางอายๆนะคะที่สามารถทำ YouTube ได้ เบียร์กับเพื่อนก็ พอคนก็ชมจะชมแป๊บเดียวแล้วก็ออกนะคะไม่มีใครช่วยเปิดไว้ให้นานๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ถ้าท่านชมได้เกินหนึ่งนาที ช่องก็พอได้ยอดวิวมั่งนะคะ นี่ชมกันหลักสิบเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักสิบนะคะ ไม่มีหลักร้อยมากที่ แต่ว่าก็ก็ก็ประคุณเพราะถ้าฐานไม่เมตตาสงสารท่านก็ไม่กล้ามารับชมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ยังเล็กๆอยู่เลย แล้วก็อาจจะมีความรู้ที่ไม่แน่นหน้าอะไรนะคะ ท่านก้าวไปรับชมในช่องที่เขาเก่งๆจะไม่ดีว่าเออค่ะ ถ้าท่านไม่เห็นดูก้าวมารับชมในช่องเล็กๆแบบนี้ ถ้า ท่านรับชมมากๆนานๆช่องอาจจะเติบโตขึ้นก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คนติดตามก็มีเล็กน้อยเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งชั่วโมงที่เข้ามารับชมก็น้อยเลย ไม่ติว่าปลื้อกันนะคะ อาจจะเพราะสาเหตุช่องนี้ยังไม่รับซื้อเหรียญก็ได้นะคะ ซื้อไม่ได้นะคะ เพราะไม่มีเงินจะซื้อ ถ้าว่าสักวันหนึ่งมีเงิน มีร้านเป็นของตัวเอง ไม่ว่าร้านนั้นจะเล็กหรือใหญ่ก็สามารถซื้อได้ แล้วก็สามารถขายได้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ